กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้อกันวันอาทิตย์ที่ ห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง ปีใหม่ผ่านมาหามือละมื้อนี้พ่อหน่อยพาพี่น้องมา มาธุระทางอำเภอกันทรลักษ์ บ้าน ผู้เอ่ยบ้านศรีสมบูรณ์ตำบลภูเงิน พาพี่น้องมาเบิง มัน ดินแดงพี่น้องว่าหัวใหญ่ดีบ่ก็ถือว่ามันทั้งนี้หัวเพิ่นก็ งามอยู่พี่น้องแต่ ราคา มันพี่น้องราคามัน ทาง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษราคามัน ค่อนข้างจะ เว้าง่ายๆราคามันร่วมค่อนข้างจะ ผิดเป้าพี่น้อง ทั้งที่อำเภอกันทรลักษ์มีโรงแป้ง โรงแป้งพี่น้องแต่ส่วนมาก พี่น้องเกษตรกรเพิ่นกะ จะถอนมันไปขายน้ำล้านมันพี่น้องล้านมันเพราะใน พื้นที่อำเภอกันทรลักษ์กะมีหลายๆล้านมันราคามันร่วมพี่น้องเพิ่นจะซื้อบ่ว่าเป็นราคาแป้งเพิ่นจะซื้อเป็นราคามันร่วม อยู่ที่ กิโลกรัมละบาทเจ็ดสิบสตางค์พี่น้องของอำเภอกันทรลักษ์พี่น้องก็ถือว่าราคาพี่น้องว่าเป็นจังไหนบาทเจ็ดสิบราคามันรวม เพิ่นจะบ่ซื้อเป็นราคามันเปอร์เซ็นต์แป้งพี่น้องส่วน ราคา อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษราคามันรวมอยู่ที่สองบาทพี่น้อง พื้นที่ติดกันแต่ราคา แตกต่างกัน มันเป็นเพราะหยังพี่น้องเป็นเพราะ ร้านมันตั้งราคารับซื้อหรือจังไดพี่น้องว่าจังไดพี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องโซนบ้านพี่น้อง เอฟ ซี ปลูกมันอยู่จังหวัดใด อำเภอใดพื้นที่ใดพี่น้องคอมเมนต์มาได้มื้อนี้พ่อหน่อยจะพาพี่น้องมานี่ รายงาน อัปเดตโรงแป้งโซนจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอท่าคันโทพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่น มีราคาเปอร์เซ็นต์แป้งมาเลยเด้พี่น้องมีเริ่มต้นตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์จนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทางจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอ โล่งหนาราคาหนาโล่งแป้งเด้พี่น้องอำเภอท่าคันโท หนาโล่งแป้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ แป้งเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องสิบห้าเปอร์เซ็นต์เสื้อแป้งนะเพิ่นซื้ออยู่ที่บาท หกสิบสามสตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนเสื้อแป้งสิบหกเปอร์เซ็นต์เพิ่นซื้ออยู่ที่บาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนเสื้อแป้งสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่นจะไล่ขึ้นไปเลยเด้พี่น้องสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่บาท เจ็ดสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพิ่นซื้ออยู่ที่บาทแปดสิบเจ็ดสตางค์พี่น้อง แล้วก็สิบเก้าเปอร์เซ็นต์บาทเก้าสิบห้าสตางค์ส่วนยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซื้ออยู่ที่สองบาทต่อกิโลกรัมก็ถือว่าราคาเพิ่นไล่ไปเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งนี่นาลงแป้งเด้พี่น้องราคาหนาลงแป้งส่วนเสื้อแป้งยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่นซื้ออยู่ที่สองบาท ห้าสตางค์พี่น้องเสื้อแป้งยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์สองบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมเสื้อแป้งยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์สองบาทสิบห้าสตางค์ เสื้อแป้งยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์สองบาทยี่สิบสตางค์ส่วนเสื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ราคาขึ้นเปอร์เซ็นต์ละห้าสตางค์พี่น้อง มาที่ราคาเสื้อแป้งยี่สิบหกกะสองบาทสามสิบห้าสตางค์ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สองบาทสี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์สองบาทหกสิบสตางค์ แล้วก็เสื้อแป้งสามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นซื้อสูงสุดอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนี่เป็นราคาโรงแป้งอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องราคา อยู่ที่โดยรวมแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่นซื้อสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ส่วนเสื้อแป้งสามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ก็ถือว่าราคา หน้าโรงแป้งเพิ่นจะซื้อวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนราคา มันเอมันหัว ราคาล้านมันเพิ่นซื้อราคามันรวมพี่น้อง ก็ถือว่าราคามันรวมโดยเฉลี่ยอยู่ที่ บาทเก้าสิบสตางค์ ของจังหวัด กาฬสินธุ์พี่น้อง ส่วนศรีสะเกษก็คือพ่อหน่อยเว้าไปนั่นแหละ มีโรงแป้งแต่ไปขายลานมันมันเพราะสาเหตุหยังพี่น้องก็หนึ่งละพี่น้องเกษตรกร เพิ่นถอน ถอนได้เต็ม รถอีแตกว่าไงรถอีแตกรถอีแตนเต็มขั้นเพิ่นก็ไปขายเพราะว่ามันบ่พอสิเขาโรงแป้ง เพิ่นก็เลยต้องซื้อไปขายตามร้านมัน พอถึงร้านมันปุ๊บ ก็คือว่าแหละพี่น้อง ร้านมันเพิ่นก็ไปขายโรงแป้งต่อ ดังนั้นราคาร้านมัน กับโรงแป้งก็แตกต่างกันอยู่แล้วพี่น้องก็ว่าน้ำบ่เป็นเนาะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือแปลงนี่ เพิ่นก็ปลูกอยู่ ประมาณห้าไร่พี่น้องดินแดง จะให้เพิ่นไปขายโรงแป้งเลยมันก็บ่แม่นเพราะว่าเพิ่นต้องจ้าง หนึ่งจ้างคนถอน จ้างรถบรรทุกพี่น้องก็มี การเฮ็ดมันนี่ก็ยากแล้วพี่น้องผู้ใดเคยเฮ็ดมันก็จะฮู้แหละว่าราคามัน กับราคาต้นทุนนี่ค่อนข้างจะ สูสีกันพี่น้องพี่น้องเกษตรกรก็บ่ค่อยมีละกำไรปานใดดอกเอ้าหวานนำบ่เป็นนี่กับพี่น้องพ่อหน่อยกับพาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศ ดินแดง มันสำปะหลังพี่น้องโซน อำเภอกันทรลักษ์ตำบลภูเงินบ้านอ้ายพ่อหน่อย บ้านอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดบ่หลายดอกพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่ประมาณห้าไร่ แต่ตอนนี้ หัวเพิ่นเช็คหัวแล้ว หัวยังบ่ทำปานใดเพิ่นว่าเพิ่นถาเบิ่งว่าราคา อีกจัก สิบกว่ามื้อ จะเป็นจังไดพี่น้องราคาจะดีกว่านี้บ่ถ้าเพราะว่าปลูกบ่หลายก็อยากได้ราคาดีเนาะพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอะไรพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Phongneng Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลข่าวสาร
สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่านค่ะ
ฝากพี่ฝากน้องสำหรับคลิปนี้พ่อหน่อยก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย